แก้วนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องคอร์สนะคะที่เป็นคอร์สเรียนของปี 2560 นะคะปีหน้าเรานี่เองนะคะ เป็นคริสต์ศักราชใหม่อาจารย์ก็จะทำเป็นโปรใหม่ขึ้นมานะคะซึ่งตอนนี้ ที่แบบเรียนกันนะคะส่วนมากปีที่แล้วที่ผ่านมา ปี 59 เราจะเรียนโดยที่ไม่ให้อุปกรณ์ แล้วก็เรียนทุกอย่าง ลายเส้นสไลด์งานแก้งานซ่อมคิ้วตาปากสักนมคือให้ทุกอย่างนะคะเป็นโปรโมชั่นสุดๆไปแล้วปี 59 แต่ไม่มีอุปกรณ์ให้แต่มีอุปกรณ์ให้ใช้ฟรีในคลาสนะคะหมดทุกอย่างเลยส่วนปีนี้นะคะเราจะแยกเป็นคอร์สนะคะอันนี้คือคอร์สสไลด์คิ้วนะคะ สไลด์คิ้วนะคะเริ่มต้นจากออกแบบโครงสร้างคิ้วนะคะแล้วก็ดูรูปหน้าที่เหมาะกับโครงสร้างคิ้วทั้งหมด4แบบคิ้วจะมี4แบบนะคะผู้หญิงนะคะ มีทรงปีกนกปีกนกดาบนะคะเจ้าสาวแล้วก็ทรงดาบนะคะทีนี้แล้ว พอใช้เรียนเรื่องโครงสร้างคิ้วแล้วเราก็จะมีนะคะแผ่นหนังวันแรกจะเรียนเป็นคู่มือแบบนี้นะคะจะมีคู่มือการเรียนการสอนเป็น2เล่มแบบนี้ของเรานะคะเป็นโรงเรียนที่ขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการและสาธารณสุขนะคะจะเป็นคู่มือการเรียนการสอนแบบนี้นะคะจะมีคู่มือทุกอย่างในนี้เลยนะคะจะอัดวิดีโอเพื่อจะได้ไม่เสียเวลามาตอบคำถามอะไรกันเยอะแยะนะคะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างจะมีอย่างเงี้ยอ่ะ มีรูปคิ้วนะคะมีโครงสร้างหน้าวาดอย่างไรแล้วจะมีแบบฝึกหัดให้ดูนะคะมีโง่เฮงคิ้วนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้เราลองฝึกกันนะคะ ว่าอะไรยังไง ดูนะคะเนี่ยจะมีการออกแบบคิ้วแบบนี้ให้ฝึกกันนะคะ ให้ฝึกเขียนกันวันแรกนะจะมีการออกแบบแบบนี้ ให้รู้จักทรงคิ้วทั้ง4แบบของอาจารย์นะคะเสร็จแล้วจะเป็นแบบฝึกหัดให้เราฝึกหัดลองดูว่า อันนี้สุดท้ายอันนี้สุดท้ายอันนี้สุดท้ายคือเราจะรู้ว่าวันสุดท้ายวันที่4ที่จะเรียนวิธีว่าโครงคิ้วแบบนี้มีปัญหาจะแก้อะไรยังไงนะคะเราจะแนะแนวว่าต้องควรจะแก้อย่างไรถ้าจะไปเรียนล้างคิ้วด้วยน้ำยากับอีกคลาสหนึ่งแต่เราจะแบบว่าให้ดูว่าโครงคิ้วประมาณนี้ต่อไปต้องแก้แบบนี้นี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอันนี้คือวันแรกที่เราจะหัดก็คือหัดในกระดาษนะคะหัดในแบบฝึกหัดออกแบบทรงสร้างคิ้วเสร็จแล้วช่วงบ่ายๆก่อนจะกลับบ้านนะคะจะมีแผ่นหนัง4แผ่นให้นะคะ4แผ่นให้เราออกแบบแผ่นละ4ทรงนะคะทรงละแผ่นนี้แหละนะคะ ออกแบบเสร็จแล้วปุ๊บเราจะอาจารย์จะสอนวิธีใช้ดินสอนะคะสไลด์หัวบางหางเข้มเพราะว่าเราเรียนสไลด์คิ้วถูกไหมคะหัวบางหางเข้มทำอย่างไรแต่ละทรงทำยังไงแล้ววัดนะคะวันที่2เราจะวัดคิ้วแผ่นหนังแล้วก็สอนวัดคิ้วบนกระดานเสร็จแล้วตัวนี้จะมาใช้ อาจจะเป็น2คู่แรกใช้ดินสอในวันแรกวันที่2เราใช้เครื่องละใช้เครื่องสักนะคะ สักจริงๆเลยว่าสักลงไปในแผ่นหนังเนี่ยเราจะไล่ตรงไหนไปตรงไหนวัดยังไงให้สองข้างเท่ากันปัญหาคิ้วที่จะเกิดคือขมับแฟบขมับนูนทำยังไงให้เท่ากันนะคะทำยังไงให้เข้ากับโครงสร้างหน้าคนคนนั้น หัวใจสำคัญจำไว้นะคะของการทำคิ้วคือทรงคิ้ว ทำอย่างไรให้เข้ากับหน้าตาของแต่ละบุคคลนะคะคนแก่เขาทำทรงอะไรจะบอกหมดเลยคนผิวหน้ามันผิวหน้าแห้งควรจะหมักสีแบบไหนใช้สีอะไรนะคะคนเป็นหน้าสเตียรอยด์แบบผื่นแพ้เยอะมากๆอะไรเงี้ยควรจะใช้สียังไงวางใช้ยังไงหมักสีกี่นาทีนะคะจะมีเทคนิคการ ที่สำคัญไฮไลท์ของการทำคิ้วสไลด์ที่นี่อาจารย์โดดเด่นมากก็คือเราไม่บล็อกคิ้ว ไม่มีสกอตเทปไปแปะหน้าลูกค้าดึงเรื่องหนังเหี่ยวหนังย่นสาออกมาดึงเป้าออกมาแล้วไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะที่นี่คือแบบทำยังไงให้ธรรมชาติที่สุดเหมือนการเขียนคิ้วนะคะออกแบบคิ้วที่สวยเสร็จเราเดินขอบคิ้วด้วยการใช้เข็ม นะคะเสร็จแล้วเราก็ระบายข้างในให้ดูเหมือนการเขียนคิ้วเหมือนอาจารย์เห็นไหมเหมือนเขียนคิ้วแต่ไม่ต้องเขียนสบายมากๆนะคะเสร็จแล้ววันที่3เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออาจารย์แถมเนี่ย จัดอุปกรณ์จัดไม่จัดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกนะคะถ้าอาจารย์จัดอุปกรณ์แล้วใช้งานไม่ได้จริงอาจารย์จะไม่จัด ถ้าจะมาจัดพร้อมเรียน มีกระเป๋ามีเครื่อง อะไรก็ไม่รู้สี ยาชาแค่นี้อาจารย์แต่ไม่เป็นบอกเลยไม่เป็นค่ะนะคะเราจะมาดูกันว่าอาจารย์มีอะไรให้บ้างนะคะเครื่องเป็นเครื่อง hydrogenic ตัวนี้นะคะเวลาเข็มจะเป็นเข็มแบบนี้อาจารย์จะแถมเข็มให้ด้วยเลยนะคะเนี่ยแบบนี้คือใส่เข้าไปหมุนๆเข้าไปเวลาจะทิ้งก็คือทิ้งที่ถังแดงนะคะมีถังแดงให้ด้วย นะคะสะอาดปลอดภัยแน่นอนชัวร์ 100% ค่ะนะเครื่องไม่ต้องล้างไม่มีการไหลย้อนกลับไม่มีกระบอกเสียบเนี่ยอนามัยสุดๆเลยนะคะนี่คือเข็มนะคะมีเครื่องมีเข็ม40กว่ารายการมีเอี้ยมนะคะมีเอี้ยมใส่เสื้อขาวเราจะเริ่มเหมือนอาจารย์อาจารย์ก็เลยออกแบบว่าต้องมีเอี้ยมแล้วนะคะแล้วมีเสื้อขาวของสถาบันเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เสื้อขาวของสถาบันอาจารย์เองนะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะนี่คือเสื้อขาวมีถังแดงมีกระเป๋านะคะกระเป๋าแบบนี้ใส่อุปกรณ์มีหัวหุ่นไว้ฝึกนะคะอันนี้หัวหุ่นเพราะมันจะคล้ายๆสรีระของหน้าคนคือมันจะมีความเว้าความโค้งมีหัวหุ่นมี cotton bud เป็นถุงอย่างนี้อาจารย์ไม่แถมแบบ มันก็แก๊กๆนะคะสำลีเป็นถุงแบบนี้มีหมวกให้นะคะมีแมสเป็นกล่องเลยนะคะแล้วก็มีถุงมือเป็นกล่องนะคะมีทิชชู่นะคะทิชชู่นะคะเป็นแพ็คให้เลยนะคะทำมาหากินทำงานได้จริงนะคะทำงานได้จริงๆเลยมีน้ำยานะคะดอกสีคิ้วนะน้ำยาลบระหว่างสักนะคะมี Easy Clean มี oil ไว้เช็ดหนัง มีหลุมใส่สี หลุมใส่สีแล้วก็จะมีตัวจุกยางหลุมใส่สีจุกยางมีสแตนเลสค่ะสแตนเลสมีแลฟนะคะ มีกรรไกรมีแหนบ มี ตัว ไม้จิ้มฟันนะคะมี fix swelling มียาชา นะคะแล้วก็จะมีใบมีดโกน มีตัวเจลนะมีเจล ที่ใช้หลังสักคิ้วนะคะแล้วจะมี ดินสอเขียนคิ้ว3สี เวลาออกแบบคิ้วใช้น้ำตาลออกน้ำตาลเข้มแล้วเวลาออกแบบคิ้วจริงๆก็ใช้สีดำนะคะแล้วจะมีดินสอนะคะไว้ใช้เวลาเราทำแบบฝึกหัดนะคะแบบนี้นะคะมีให้เลยนะคะครบเซตเลยนะคะคือทำมาหากินได้จริงๆนะคะถ้าแถม แบบก็แก๊กๆจะแถมไม่เป็นนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีไม้บรรทัดมียางลบนะคะมีตัวนี้ตัวปั่นสีตัวปั่นสีสำคัญมากๆบางครั้งที่เราแบบผสมสีปากอะไรอย่างเงี้ยก็ขยับเข้าไปอีกได้ไหมลูกเดินไปก็ได้เดินไปก็ได้ มีตัวที่ปั่นสีตัวปั่นสีสำคัญมากๆเวลาที่เรา ใช้สีที่ผสมกันแล้วให้มันออกมาเป็นสีที่ต้องการถ้าเราใช้ไม้จิ้มฟันคนๆเนี่ยมันจะสีไม่ smooth ถ้าแบบนี้ปั่นแล้วมันจะละเอียดมากๆลองดูไม่เชื่ออาจารย์แล้วลองดูนะคะสำคัญอาจารย์จัดให้คุณทำมาหากินได้จริงๆเลยแล้วก็จะมีเข็ม ทั้งหมดนะคะมีอยู่5อันให้ฟรีๆไปเลยนะคะมีหัวหุ่นแล้วมีสีปาก3สีมีสีคิ้วอีก3สีของอัลฟานะคะอันนี้คือทำมาหากินได้แน่นอน1,000,000%คุณหิ้วกระเป๋าเกินกระเป๋าด้วยนะต้องหิ้วกระเป๋าพร้อม อาจจะพร้อมถุงอีกสักใบนึงอะไรเงี้ย คือมารับของอาจารย์ได้เลยตัวนี้คือบอกว่านะมาทำแบบไม่ใช่มาแถมกันแล้ว พอแถมแค่กระเป๋าบางคนโทรมาถามอาจารย์คะมีอุปกรณ์ด้วยไหมเวลาเรียน เสร็จแล้วหมอจะไม่มีค่ะปีที่แล้วนะอุ้ยแพงจังไม่เรียนหรอกเอาไปเอามาไปเรียนอุปกรณ์พร้อมได้แค่กระเป๋า เครื่องก็เครื่องไม่ใช่เครื่องแบบนี้นะเป็นเครื่องแบบเสาลมสมัยก่อนนะที่แบบต้องเสียบเข็มลงไปแล้วเสร็จปอก แล้วก็จะได้เป็นยาชามาอันนึงแล้วก็สีก็ไม่ใช่สีอเมริกาแบบนี้นะคะของอาจารย์นี่เป็นสีอัลฟานะคะเป็นลิขสิทธิ์นะคะ คือตอนนี้นะคะ FDA ของอเมริกาแต่ Dermatech เนี่ยคือ F คือเป็นของเยอรมันนะคะอาจารย์เป็น pigment ของอเมริกาแต่สั่งทำที่เยอรมันตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะอาจารย์ผลิตขึ้นมาเองเครื่องก็เหมือนกันนะคะตัวนี้นำเข้าจากไต้หวันผลิตจากตัวอะไรเป็นของญี่ปุ่นอย่างดีเลยค่ะนะไม่ใช่กองแกงแกงมาแบบ สักกันแป๊บแล้วก็พังอะไรไม่ใช่นะคะมีทุกอย่างไม้บรรทัดสีเสือ คือคุณมาเรียนคอร์ส 39,000 บาทนะคะ39,000 บาทเรียน4วันนะเรียน4วันแล้วผ่านไปประมาณสักเดือนคุณจะมีการเรียนในไลน์อีกนะคะเรียนในไลน์กลุ่มอีกผ่านไป1เดือน up คุณก็เอาหุ่นมาสอบนะคะเอาหุ่นมาสอบอีก1วันนะคะ ถึงจะได้ใบประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการแต่ถ้าสมมติว่าเรียน4วันได้ใบประกาศจากสถาบันอาจารย์อยู่แล้วนะคะถ้าเอาใบประกาศจากกระทรวงก็ต้องเอาหุ่นมาสอบนะคะให้เลย30วัน200ชั่วโมงขึ้นไปเพราะเราต้องเรียนในไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มอีกนะคะครั้งหนึ่งนะคะถึงจะแล้วก็ส่งงานส่งแผนงานอาจารย์มาเรื่อยๆนะคะแล้วถ้าคุณทำงานได้แล้วค่อยเอาคนมาสอบสอบไปแล้วคุณก็นั่นแหละได้ใบประกาศจากกระทรวงคุณก็ทำมาหากินได้สบายเลยนะคะอันนี้เป็นใบ cer ที่สามารถไปเมืองนอกเมืองนาได้ด้วยนะคะมีโรงเรียนเดียวในประเทศไทยถ้าสนใจจะเรียนกับอาจารย์นกแก้วตามนี้เลยค่ะ เรามีให้อย่างนี้ให้คุณหมดเลยทุกรายการ40กว่ารายการนะคะ 39,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ทำมาหากินได้เลย คุณจะได้รู้ว่าโอเค ถ้าจะเรียนคิ้วสไลด์แล้วเนี่ย โดยทำงานจริง ๆ ได้เนี่ยต้องมีงบประมาณเนี้ย39,000 บาท คือจะมากินได้จริงๆจังเลยคุณจะได้รู้ว่าโอเค มันซื้อแค่นี้เองแล้วก็จบกันเลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยจริงๆ ยกเว้นถ้าจะซื้อเพิ่มเติมเป็นโคมไฟ เป็นเตียงอะไรก็อาจารย์ไม่สามารถที่จะแถมให้คุณได้นะโคมไฟเตียงอะไรเงี้ยแล้วก็พวกตู้ฆ่าเชื้อ ต้องไปซื้อเองเพิ่มแค่นั้นเอง อย่างเงี้ยอันนี้คือใช้งานได้จริงๆจังเลยทำงานได้ไม่รู้กี่คนเลยนะนี่เป็นร้อยคนเลยค่ะสบายมากๆเลยนะคะวันนี้หมดใจของเวลาของอาจารย์นกแก้วนะคะ รู้ใช่ไหมคะคอร์ส39,000 บาท เริ่มเดือนมกราคม 2560 นี้นะคะ 39,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ตามนี้เลยค่ะเรียน 4 วัน ถ้าสนใจกิ้งใกล้คุยกับอาจารย์นกแก้วได้ 094 259 2992 094 259 2992 วันนี้บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊ง